สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูก็จะมาเฉลยนะคะ แบบฝึกหัดเรื่องเอกภพเนาะอันนี้พอครูเฉลยแล้วนักเรียนก็อย่าลืมนะคะเขียนลงไปในชีตด้วยเนาะแล้วก็ส่งหน้าแบบฝึกหัดนี้นะคะ มาให้ครูเพื่อตรวจเป็นคะแนนด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวครูจะเริ่มเฉลยที่ข้อแรกนะ สำหรับข้อแรกนะคะก็คือข้อใดนะคะมีขนาดใหญ่ที่สุดเนาะก็จะมีทั้งหมด4ช้อยใช่ไหมคะคือเอกภพทางช้างเผือกกาแล็กซี่แล้วก็ระบบสุริยะใช่ไหมคะอันนี้นักเรียนส่วนใหญ่น่าจะตอบถูกต้องก็คือ ข้อที่ถูกต้องนะคะคือขนาดใหญ่ที่สุดก็จะต้องเป็นเอกภพถูกต้องไหม นะคะดังนั้นข้อ1นะคะเฉลยว่าเป็นกอไก่นะคะเอกภพซึ่งถ้าให้เราเรียงเนาะสเกลใช่ไหมคะของสิ่งที่ใหญ่ที่สุดไปเล็กที่สุดเนี่ยเราก็จะสามารถเรียงสเกลได้ว่าจะเป็นเอกภพก่อนใช่ไหมคะ สำหรับข้อนี้เนาะเอกภพนะคะแล้วก็เล็กลงไปนะคะก็จะเป็นกาแล็กซี่นั่นเองใช่ไหม เล็กลงไปคือกาแล็กซี่ส่วนคำว่าทางช้างเผือกจริงๆแล้วมันคือชื่อของกาแล็กซี่เนาะดังนั้นถ้าดูดีๆก็คือ2คำเนี้ยนะคะสอง choice นี้ทางช้างเผือกกับกาแล็กซี่เนี่ยก็คือ เป็นลักษณะหรือว่าเป็นระดับสเกลเดียวกันนะคะแต่แค่ว่าทางช้างเผือกเป็นชื่อเนาะกาแล็กซี่ที่เราอยู่นั่นเองนะคะแล้วก็เล็กที่สุดก็จะเป็นระบบสุริยะเนาะ นะคะแต่ข้อนี้เขาไม่ได้ให้เรียงใช่ไหม ไม่ได้ให้เราเรียงนะคะว่าอันไหนมันใหญ่มันเล็กใช่ไหมเขาถามอะไรใหญ่ที่สุดนะคะเราก็ตอบแค่เอกภพก็พอใช่ไหมคะต่อไปนะคะข้อ2ทฤษฎีกำเนิดเอกภพที่ได้รับการยอมรับได้แก่ทฤษฎีในข้อใดนะคะครูบอกแล้วว่าทฤษฎีเนี่ยมันมีการถูกตั้งขึ้นมาใช่ไหมจากนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนใช่ไหมคะแต่ว่าที่ได้รับการยอมรับจนถึงปัจจุบันใช่ไหมที่เรายังเรียนอยู่ก็คือทฤษฎีบิ๊กแบงนะคะส่วนทฤษฎีสภาวะคงที่เนี่ยอันนี้ครูเคยสอนไปแล้วว่าเขามีการยกเลิกไปแล้วถูกไหม ใช่ไหมคะขอไข่อันนี้นะคะก็จะเป็นทฤษฎีที่ยกเลิกไปแล้วเนาะ แล้วก็เป็นทฤษฎีนะคะที่ มันมี คำกล่าวอ้างก็คือเอกภพเนี่ยมันไม่มีจุดเริ่มต้นแล้วก็ไม่มีจุดสุดท้ายถูกต้องไหม ใช่ไหมคะซึ่งเราก็พบแล้วว่ามันไม่จริงนะคะจากหลักฐานหลายๆข้อก็คือเอกภพมันมีจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะแล้วก็มีการขยายตัวจนถึงปัจจุบันดังนั้นข้อขอไข่ก็จะเป็นข้อที่ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะข้อ3อนุภาคมูลฐานที่ได้จากบิ๊กแบงเนาะที่เกิดจากบิ๊กแบงนะคะมีอนุภาคอะไรบ้างกอไก่ควาร์กขอไข่นิวทริโนคอควายอิเล็กตรอนนะคะส่วนงองูก็คือถูกทั้ง3ข้อเลยเนาะอันนี้ก็ง่ายมากใช่ไหมคะอนุภาคมูลฐานคืออนุภาคที่เป็นขนาดเล็กๆใช่ไหมที่เกิดขึ้นตั้งแต่เกิดบิ๊กแบงเลยก็คือจะต้องตอบทั้งกอไก่ขอไข่และคอควายดังนั้นเราตอบช้อยงองูนะคะ ข้อ4นะคะอนุภาคมูลฐานที่เกิดขึ้นจากทฤษฎีบิ๊กแบงจะรวมตัวกลายเป็นอะตอมของธาตุชนิดใด ถูกต้องปะอ่ะทีนี้อันนี้เนี่ยทุกคนก็ลองดูเนาะ อนุภาคมูลฐานจะรวมตัวกลายเป็นอะตอมของธาตุชนิดใดบ้างนะคะคำตอบก็คือที่เราเรียนกันไปเนี่ยเนาะมันจะเกิดเป็นไฮโดรเจนใช่ไหมคะแล้วก็ฮีเลียมถูกไหม ใช่ไหมซึ่งถามว่าไฮโดรเจนและฮีเลียมเนี่ยเกิดจากอะไรถูกต้องไหมคะก็คือเกิดจากควาร์กถูกไหมมารวม ควาร์กคือตัวนี้เนาะอาจจะข้อ3ใช่ไหมคะคืออนุภาคพื้นฐานหรืออนุภาคมูลฐานดังนั้นมันคือควาร์กถูกต้องไหมและควาร์กนะคะรวมกันเนาะเกิดเป็นโปรตอนและก็นิวตรอนได้ใช่ปะหลังจากนั้นในธรรมชาติมีควาร์กอยู่แล้วแล้วก็มีอิเล็กตรอนนะคะก็มันจะรวมกันเนาะเกิดเป็น2ธาตุนี้ก็คือฮีเลียมและไฮโดรเจนดังนั้น choice กอไก่กับคอควายถูกนะคะดังนั้นเราก็จะตอบข้ององูเนาะกอไก่และคอควายนะคะ อันนี้ครูอยากให้ทุกคนเนาะเน้นย้ำนะคะว่าลองไปดูนิดนึงว่าไฮโดรเจนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงใช่ไหมควาร์กรวมตัวกันเป็นโปรตอนใช่ไหมคะแล้วก็ พอจำได้หรือเปล่าเดี๋ยวครูเขียนให้ นะคะ ถ้าเป็นไฮโดรเจนใช่ไหมครูบอกว่าไฮโดรเจนเนี่ยเป็นธาตุแรกใช่ไหมที่เกิดขึ้นมาในเอกภพของเราใช่ไหมคะไฮโดรเจนเกิดง่ายมากคือควาร์กมารวมตัวกันใช่ปะกลายเป็นโปรตอนเนาะแบบนี้ แค่โปรตอนแค่อันเดียวนะคะก็ถือว่าเป็นนิวเคลียสของไฮโดรเจนแล้วหลังจากนั้นมันก็ไปดึงเพื่อนใช่ไหมควาร์กรวมตัวเป็นโปรตอนนะกลายหน้าตาไปแล้วนะคะหลังจากนั้นไปดึงเพื่อนที่เกิดขึ้นมาเนาะตอนที่เกิดบิ๊กแบงพร้อมๆกับควาร์กนะคะก็คืออิเล็กตรอนเข้ามา อยู่ในวงโคจรใช่ไหมคะก็จะเกิดเป็นอะตอมของไฮโดรเจนถูกปะ อันนี้ถูกต้องไหมใช่ไหมคะอันนี้คืออะตอมเนาะหรือว่าเป็นธาตุแรกที่เกิดขึ้นบนจักรวาลนะไม่ใช่ระดับโลกนะคะคือระดับจักรวาลของเราเนาะส่วนฮีเลียมใช่ไหมคะก็จะเกิดตามมาถูกป่ะโดยที่ควาร์กเขาจะรวมตัวเป็นสองอนุภาคมูลฐานในอะตอมเนาะก็คือเป็นโปรตอนใช่ไหมคะอันหนึ่งเนาะแล้วก็นิวตรอนถูกป่ะ แบบนี้หลังจากนั้นพอรวมตัวกันเสร็จแล้วตรงกลางเนี่ยนะคะโปรตอนกับนิวตรอนรวมกันเขาจะเรียกว่านิวเคลียสถูกไหม แล้วก็เป็นไงควาร์กเปลี่ยนหน้าตาไปเป็นโปรตอนกับนิวตรอนแล้วนะคะก็จะมีการไปดึงอิเล็กตรอนเนาะมาโคจรรอบๆนะคะก็จะเกิดเป็นอะตอมขึ้นมา เนาะดังนั้น2อะตอมนี้นะคะก็จะเกิดขึ้นเป็นลำดับแรกๆเนาะโดยที่ไฮโดรเจนเกิดก่อนแล้วก็เกิดฮีเลียมตามมานะคะซึ่งครูได้สอนแล้วว่าในธรรมชาติเนี่ยไฮโดรเจนมันเกิดก่อนแล้วมันเกิดง่ายเธอสังเกตดีๆว่ามันมีแค่โปรตอนแค่ตัวเดียวใช่ไหมมันก็มีนิวเคลียสแล้วดังนั้นนะคะก็จะเป็นธาตุที่เกิดง่ายแล้วก็มีเยอะที่สุดนะคะในเอกภพของเราและธาตุที่รองลงมาก็จะเป็นฮีเลียมนั่นเอง เนาะดังนั้นข้อ4นะคะก็คือตอบ ฮีเลียมและไฮโดรเจนนะคะงองู ข้อ5นะคะเมื่อเกิดบิ๊กแบงขึ้นพลังงานที่ไม่ได้เปลี่ยนรูปไปเป็นสสารนะคะจะอยู่ในรูปของอะไรเนาะไม่ได้เปลี่ยนรูปไปเป็นสสารสสารก็คือ มองเห็นได้ใช่ไหมแล้วก็จับต้องได้ต้องการที่อยู่นู่นนี่นั่นใช่ไหมคะก็คือไอ้พวกนี้นะคะโปรตอนอิเล็กตรอนและนิวตรอนมันคือสสารทั้งหมดเนาะแต่ว่า พลังงานนะคะที่ไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นสสารก็จะอยู่ในรูปของโฟตอนถูกไหม อันนี้เนาะโฟตอนทุกคนสังเกตดีๆนะคะโฟตอนกับโปรตอนไม่เหมือนกันเนาะ โฟตอนก็คือเป็นอนุภาคใช่ไหมคะที่เป็นองค์ประกอบเนาะหรือว่าเป็นส่วนประกอบของแสงนั่นเองที่ครูเคยสอนไปถูกปะโฟตอนนะคะมันคือพลังงานเนาะ อ่ะทีนี้นะคะข้อ 6 ปรากฏการณ์ทางเอกภพวิทยาที่สนับสนุนทฤษฎีบิ๊กแบงคือข้อใดนะคะกไก่การขยายตัวของเอกภพขอไข่อุณหภูมิของเอกภพคงที่คอควายการค้นพบคลื่นไมโครเวฟพื้นหลังของจากอวกาศ และงองูข้อกอและคอควายนะคะ ปรากฏการณ์ใดที่สนับสนุนทฤษฎีบิ๊กแบงเนาะอ่ะข้อที่1เลยที่ ข้อสนับสนุนทฤษฎีบิ๊กแบงข้อที่1คือเอกภพขยายตัวถูกไหมอันนี้คือข้อ1ใช่ไหมคะดังนั้นกอไก่เนี่ยเนาะคือข้อสนับสนุนนะคะข้อที่1ส่วนคอควายนะคะเอ้ยขอไข่ก่อนอุณหภูมิของเอกภพคงที่เธอสังเกตดีๆว่ามันมีคำว่า คงที่ถูกไหม ทุกคนเรารู้อยู่แล้วว่าตอนที่เกิดบิ๊กแบงขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไงคะมันเป็นการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ใช่ไหมแล้วก็มันเป็นไงอุณหภูมิมันร้อนมากใช่ไหมแต่ในปัจจุบันที่เราเรียนกันไปเนี่ยอุณหภูมิ นอกโลกของเราเนี่ยอยู่ที่ 2.73 เคลวินถูกไหมหรือว่าลบ270 องศาใช่ไหมคะดังนั้นตอนแรกมันร้อนมากจนตอนนี้เนี่ยลดลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะดังนั้นมันไม่ได้มีความคงที่เนาะดังนั้นช้อยขอไข่นะคะเราก็ตัดทิ้งได้ ส่วนคอควายนะคะคือการค้นพบคลื่นไมโครเวฟพื้นหลังจากอวกาศเนาะอันนี้ครูสอนไปแล้วว่ามันมีชื่อใช่ไหมมันมีตัวย่อเล่นๆอยู่เนี่ยใช่ไหมคะก็คือ cosmic คือตัว C ถูกไหมไอตัวคำนี้นะคะคลื่นไมโครเวฟพื้นหลังเนาะมันคือ cosmic ถูกไหมตัว C ใช่ไหมคะ cosmic ไมโครเวฟก็คือตัว M ใช่ไหมคะ แล้วก็ background คือตัว B เนาะแล้วก็ radiation นะคะ CMB คือคลื่นไมโครเวฟพื้นหลังนั่นเองเนาะซึ่งอันนี้คนที่เป็นคนค้นพบก็คือนักวิทยาศาสตร์2คนใช่ไหมก็คือเพนเทียสใช่ไหมคะกับวิลสันเนาะที่เป็นคนค้นพบขึ้นมาเนาะซึ่งอันนี้จะเป็นข้อสนับสนุนข้อที่2นั่นเองใช่ไหมคะ ดังนั้นคำตอบก็คือปรากฏการณ์ที่สนับสนุนทฤษฎีบิ๊กแบงก็ต้องตอบข้อกอไก่กับคอควายนะคะดังนั้นเราตอบช้อยงองูเนาะ อ่ะข้อต่อไปนะคะข้อ7นะคะจากการสังเกตกาแล็กซี่ต่างๆจำนวนมากของฮับเบิลถูกไหมอันนี้ฮับเบิลนี่ก็คือเป็นชื่อที่เราคุ้นๆถูกปะแล้วก็เป็นคนที่เป็นไงคะศึกษาแล้วก็ ทำให้เราได้เนาะข้อสนับสนุนข้อที่1นั่นเองใช่ไหมคะฮับเบิลคนนี้นะคะศึกษาแล้วก็ได้ข้อสนับสนุนข้อที่1ใช่ไหมเขาบอกว่าจะได้ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ถอยห่างของกาแล็กซี่จะมีความสัมพันธ์กับระยะห่างจากกาแล็กซี่อย่างไรนะคะทุกคนพอจำมันนี้ได้หรือเปล่าว่าความเร็วนะคะความเร็วก็คือตัวพจน์ของตัว v ถูกปะ ความเร็วนะคะในการเคลื่อนที่ถอยห่างของกาแล็กซี่จากโลกของเราเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กับระยะห่างของกาแล็กซี่ยังไงระยะห่างก็คือ distance ใช่ไหมดังนั้นเราใช้ตัวย่อเป็นตัว d ใหญ่ใช่ไหมคะ ดังนั้นพอจำได้หรือเปล่าว่าจากสมการของฮับเบิลที่ เขามีการศึกษากาแล็กซี่เยอะๆ แล้วก็เอาไปสร้างเป็นความสัมพันธ์ของ 2 ตัวแปรนี้ขึ้นมา ก็คือ v กับ d มันมีความสัมพันธ์คือเป็นแบบไหนคะกอไก่แปรผันตรงขอไข่แปรผันตรงข้ามคอควายแปรผกผันงองูคือขอไข่และคอควาย นะคะ ดังนั้นข้อนี้เนาะข้อ 7 นะคะ ข้อที่ถูกต้องก็คือต้องตอบช้อย กอไก่เนาะแปรผันตรงกันนั่นเอง นะคะตอบกอไก่เนาะแปรผันตรง จริงๆ ถ้าใครอ่านดีๆอ่ะคำว่าแปรผันตรงข้ามกับแปรผกผันนะมันก็คือเหมือนกันนะ ถูกไหม ขอไข่กับคอควายนี่มันคือคำคำเดียวกันนะคะ เนาะ คำว่าแปรผันตรงครูสอนในห้องไปแล้วใช่ไหมว่าแปรผันตรงคือถ้าตัวใดหรือปริมาณใดปริมาณหนึ่งมันมากใช่ไหมอย่างเช่น ระยะห่างมากๆใช่ไหมคะที่ครูสอนไปถ้ากาแล็กซี่ไหนอยู่ห่างจากโลกเราเนาะ d มากๆใช่ไหมคะระยะห่างมากมันจะมีอัตราเร็วที่มากเห็นไหมว่าตัว d มากตัว v ก็มากแบบนี้เขาเรียกว่าแปรผันตรงกันนะคะคือตัวใดตัวหนึ่งมากอีกตัวหนึ่งจะมากตามไปด้วย เนาะ อ่ะทีนี้ข้อ 8 นะคะถ้ากำหนดให้ v คือความเร็วในการเคลื่อนที่ถอยห่างของกาแล็กซี่ s0 นะคะคือค่าคงตัวของฮับเบิล d คือระยะห่างของกาแล็กซี่ข้อใดเป็นสมการของกฎฮับเบิลเนาะอันนี้ก็ง่ายๆใช่ไหม ตอบข้อไหนเอ่ย กอไก่ขอไข่คอควายหรืององูจากที่เรียนไปแล้วเนาะก็น่าจะพอจำสมการนี้ได้ใช่ไหมคือ v เท่ากับ s0 นะคะคูณด้วย d dog ก็จะเป็นช้อยงองูใช่ปะ ซึ่งจริงๆแล้วสมการนี้ครูบอกว่าที่มาของมันเนี่ยมันเป็นไงคะ จริงๆแล้วมันมาจากความสัมพันธ์ก็คือ v ใช่ไหมแปรผันตรงกับ d ใช่ไหมแปรผันตรงก็คือไอ้คำถามข้อเมื่อกี้แหละถ้าตัวใดตัวหนึ่งมากใช่ไหมคะอย่างเช่นระยะห่างมากกาแล็กซี่ไหนห่างๆเราเยอะๆอัตราเร็วในการถอยห่างเรามันก็จะเยอะตามไปด้วยใช่ปะแล้วครูบอกว่าถ้าเปลี่ยนเครื่องหมายแปรผันตรงให้กลายเป็นเครื่องหมายเท่ากับเราต้องเติมค่าคงตัวเข้าไปใช่ไหม ซึ่งค่าคงตัวนี้เนาะเขาก็ให้เกียรตินะคะกับฮับเบิลเนาะก็จะเป็นตัว S0 นั่นเองนะดังนั้นเราก็เลยเกิดเป็นสมการก็คือ v เท่ากับ S0 คูณด้วย d dog นั่นเอง โอเคใช่ไหมคะ อันนี้คือที่มาที่ไปเนาะต่อไปนะคะข้อ 9 ในทุกๆระยะห่าง1พาเซกจากผู้สังเกตเอกภพจะขยายตัวด้วยอัตราเร็วเฉลี่ยเท่าใดนะคะจริงๆแล้วอันนี้มันคือเนาะไอประโยคที่บอกว่าในทุกๆระยะห่าง1พาเซกจากผู้สังเกตนะคะ อัตราเร็วเนาะที่เอกภพมัน ขยายตัวนะคะตรงประโยคนี้คือจริงๆแล้วเขาต้องการจะสื่อถึงค่าคงตัวของฮับเบิล เนาะเดี๋ยวครูไฮไลท์ไว้ให้นะคะ นะประโยคนี้นะคะก็คือเป็นเขากล่าวถึงนะคะค่าคงตัวของฮับเบิล ซึ่งมันก็คือพจน์ของอะไรคะ ค่าคงตัวฮับเบิลก็คือ h 0นั่นเองถูกไหม h 0ดังนั้นค่าคงตัวของฮับเบิลเนี่ยจะมีค่าก็คือ 75 เนาะบวกลบ 3 กิโลเมตรต่อวินาทีนั่นเอง ใช่ไหมดังนั้นตอบข้อขอไข่นะคะ ต่อไปเนาะ ข้อ 10 นะคะ ถ้ากาแล็กซี่ NGC 1201 เนาะ มีความเร็วถอยห่างจากผู้สังเกตนะคะ เท่ากับเท่านี้ 1,125 กิโลเมตรต่อวินาทีเมกะพาเซกเนาะ จงหาว่ากาแล็กซี่ NGC 1201 นี้ห่างจากโลกเป็นระยะทางเท่าใดนะคะ ข้อนี้มีการคำนวณเล็กน้อย แต่ว่าให้ทุกคนลองดูเนาะ มันคำนวณไม่ได้ยากนะคะ 1 ลองอ่านก่อนชื่อกาแล็กซี่นี้ใช่ไหม เดี๋ยวครูบอกว่าในบทถัดไปเนี่ยครูจะสอนใช่ไหมคะว่าทำไมกาแล็กซี่เนี่ยเขาต้องตั้งเป็นรหัสว่า NGC เนาะ แล้วตัวเลขที่ตามหลังเนี่ย 1201 แต่ละตัวมีความหมายยังไงใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือให้เรา รู้จักไว้ก่อนแล้วกันว่าโดยส่วนใหญ่นะคะ การตั้งชื่อกาแล็กซี่เขาก็จะใช้ระบบเนาะ New General Catalog ก็คือดังนั้นตัวย่อจะเป็น NGC ใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้กาแล็กซี่มีความเร็วถอยห่าง ทุกคนก็ลองแปลความหมายโจทย์นะคะ คำว่าความเร็วถอยห่างอันนี้คือพจน์ของตัวแปรอะไรเอ่ย ความเร็วในการถอยห่างก็คือจะเป็นตัว v ถูกต้องไหม ใช่ไหมคะ ความเร็ว เนาะซึ่งเราก็จะพบว่าความเร็วมันคือ 1,125 จงหาว่ากาแล็กซี่นี้อยู่ห่างจากโลกเป็นระยะทางเท่าใดนะคะคำว่าห่างใช่ไหมห่างจากโลกเป็นระยะทางเท่าใดก็คือตัว d ถูกไหมคะ d ใหญ่ เนาะ ดังนั้นนะคะก็เขาให้ v ใช่ไหมคะเขาอยากหา d dog แน่นอนว่าก็ต้องใช้กฎของ Hubble ใช่ไหมคะมาช่วยในการคำนวณเนาะดังนั้นข้อ 10 นะคะครูขอย้ายลงมาเขียนข้างล่างตรงนี้เนาะ อันนี้คือวิธีคิดนะคะของข้อ 10 ใช่ไหมคะเราก็ตั้งสมการเลยนะทุกคนก็คือจากกฎนะคะ ของ Hubble ซึ่งกฎของเขาก็คือ v เท่ากับ s 0คูณด้วย d dog ถูกไหมซึ่งเมื่อกี้ครูก็เฉลยไปแล้วใช่ไหมคะว่าค่าคงตัว Hubble มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยจากข้อเมื่อสักครู่นี่เลยนะคะ75บวกลบ3กิโลเมตรต่อวินาทีถูกต้องปะ ดังนั้นนะคะเขาอยากรู้พจน์ของอะไรเอ่ยข้อนี้ อยากรู้พจน์ของ d dog ใช่ปะดังนั้นเราก็ย้ายข้างตัวแปรนะคะ ที่ไม่ใช่ d dog เนี่ยย้ายไปอีกข้างหนึ่งก่อนเนาะจาก v เท่ากับ s 0คูณด้วย d เราย้าย s 0นะคะ s 0ที่คูณอยู่เนาะย้ายไปอีกข้างใช่ไหมคะไปเป็นหารดังนั้นซ้ายมือก็จะกลายไปเป็น v หารด้วย s 0นะคะเท่ากับ d dog ถูกปะ ดังนั้นเราก็แทนค่าลงไปนะคะข้อนี้เขาบอกว่าอะไรอะ มีความเร็วในการถอยห่าง 1,125 ใช่ไหมเราก็แทนค่านะคะ ก็จะได้ 1,000 เนาะ125 ใช่ไหมคะ หารด้วยค่าของ S0 ถูกปะก็คือ 75 นั่นเองนะคะ เท่ากับ d dog ดังนั้นเราก็จะได้นะคะ 1,125 หาร 75 ก็จะได้คำตอบก็คือ 15 นั่นเองเนาะ ดังนั้น d นะคะ มีค่าเท่ากับ 15 และหน่วยก็คือออกมาเป็นหน่วยเมกะพาเซกนะ เมกะก็คือตัว m ใหญ่นะคะ พาเซกก็ pc เนาะ ดังนั้นข้อ 10 นะคะ ก็จะตอบข้อคอควายนะคะ ข้อ 10 ตอบคอควายเนาะอาจจะมีคำนวณบ้างนะคะ แต่ว่าคำนวณไม่ยากเนาะ ก็จะเป็นเลขที่ลงตัวนะคะ หรือว่าเลขง่ายๆ ใช่ปะก็ลองดูตัวอย่างโจทย์ข้อนี้ไปนะคะ ทีนี้ข้อต่อไปข้อ 11 นะคะ สเปกตรัมของการแผ่รังสีของวัตถุดำในช่วงความยาวคลื่นประมาณ 1.9 มิลลิเมตร จะมีอุณหภูมิเท่าใดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการกล่าวถึงใช่ไหมวัตถุดำเนี่ยทุกคนจำได้หรือเปล่าว่ามันอยู่ในส่วนไหนของการเรียนเรื่องเอกภพ มันคือเป็นข้อสนับสนุนข้อที่ 2 ใช่ไหมคะที่เขามีการค้นพบขึ้นมาก็คือเราค้นพบอะไรอะคลื่นไมโครเวฟพื้นหลังของเอกภพใช่ไหม โดยที่สิ่งที่เราไปเจอเนี่ยเขาเอาไปเทียบกับวัตถุดำใช่ปะทุกคนยังพอจำไอเดียได้ไหมครูบอกว่าเราไปเจอรังสีหนึ่งนะคะในอวกาศถูกไหมแล้วเราก็เก็บข้อมูลของรังสีนี้มาก่อน หลังจากนั้นเอาวัตถุดำใช่ไหมคะมาลองศึกษาวัตถุดำแล้วปรากฏว่าวัตถุดำที่มีอุณหภูมิเนาะค่าหนึ่งตรงนี้นะคะ มันมีการปล่อยรังสีออกมาที่เหมือนกับสิ่งที่แผ่อยู่ในอวกาศเนาะดังนั้นเราก็เลยดูอุณหภูมิของวัตถุดำใช่ไหมคะแล้วพบว่าอุณหภูมิของมันอยู่ที่ 2.73 เคลวินนั่นเองเนาะดังนั้นข้อนี้นะคะต้องตอบงองูเนาะเพราะเขาถามว่าสเปกตรัมการแผ่รังสีของวัตถุดำจะมีอุณหภูมิเท่าใดใช่ไหมที่ให้ความยาวคลื่นออกมาเท่านี้ ซึ่งความยาวคลื่นนี้มันคือคลื่นไมโครเวฟและมันตรงกับคลื่นไมโครเวฟพื้นหลังที่มีอยู่ในจักรวาลเรานั่นเองนะคะโอเคเนาะดังนั้นข้อ 11 ตอบงองูนะคะ ต่อไปนะคะ เหลืออีกกี่ข้อ 3 ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับเอกภพนะคะกอไก่เอกภพไม่ได้อยู่ในสภาวะหยุดนิ่ง ข้อนี้ก็ถูกหรือไม่ถูก ข้อนี้นะคะกอไก่ก็ถูกต้องเนาะเพราะว่าจากทฤษฎีบิ๊กแบงใช่ไหมเราบอกว่าเอกภพมันกำลังขยายตัวนั่นเองใช่ไหมคะขอไข่นักเอกภพวิทยาเชื่อว่าบิ๊กแบงเป็นจุดเริ่มต้นของเอกภพนะคะ ก็ถูกต้องเนาะในปัจจุบันนะคะ เรายังยอมรับทฤษฎีบิ๊กแบงอยู่ใช่ไหมยังไม่ได้มีใครมาล้มล้างใช่ไหมคะดังนั้นคอควายนะคะนักดาราศาสตร์เชื่อว่าในอดีตเอกภพจะต้องมีขนาดเล็กกว่าเอกภพในปัจจุบันก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องถูกปะใช่ไหมเพราะครูบอกแล้วว่าเวลาที่มันไม่มีใครเกิดขึ้นมาในตอนที่เอกภพมันเกิดถูกต้องปะสิ่งที่เขาศึกษาก็คือศึกษาสิ่งที่อยู่ในปัจจุบันแหละแต่ว่าคิดย้อนกลับใช่ไหมไปยังอดีตนั่นเองใช่ไหมคะ อ๋อสิ่งที่เราค้นพบปัจจุบันอย่างอะไรนะ อย่างทฤษฎีข้อสนับสนุนนะคะ ข้อที่ 1 ของฮับเบิลเนี่ยเราค้นพบว่ากาแล็กซี่มันถอยห่างออกจากเราใช่ไหมแสดงว่าเอกภพมันก็ต้องมีลักษณะเป็นไง ในเมื่อกาแล็กซี่มันห่างออกจากเราไปเรื่อยๆ ก็คือเขาก็คิดว่าเอกภพเรามันกำลังขยายตัว ดังนั้นถ้าปัจจุบันขยายตัวแสดงว่าในอดีตก็เป็นไงคะ มันก็ต้องมีการเคยรวมกันเป็นจุดจุดหนึ่งเนาะ ดังนั้นมันก็เลยไป support ทฤษฎีบิ๊กแบงนั่นเองนะคะเขาก็เลยบอกว่าอย่างข้อคอควายนี่บอกว่าเอกภพมีขนาดเล็กเนาะ ในอดีตก็เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ดังนั้นถูกทั้งกอไก่ขอไข่และคอควายนะคะ ก็ต้องตอบข้ององูเนาะ คือถูกทุกข้อนั่นเอง ข้อ 13 นะคะ นักดาราศาสตร์เชื่อว่าคลื่นไมโครเวฟพื้นหลังจากอวกาศเนาะ ไอตัวนี้ใช่ไหมคะ คลื่นไมโครเวฟพื้นหลังจากอวกาศก็คือ CMB เนาะนะคะ Cosmic Microwave Background เนี่ยนะ เกิดจากสิ่งใดหลังจากการเกิด Big Bang นะคะคำตอบก็คือมันคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ชนิดหนึ่งเนาะที่หลงเหลืออยู่นะคะ จนถึงปัจจุบัน จริงๆ ข้อกอไก่เนี่ยถ้าอยากให้ถูกต้องสมบูรณ์นะคะ ทุกคนต้องเติมคำว่าไฟฟ้าเข้าไปด้วยเนาะมันไม่ใช่คลื่นแม่เหล็กอย่างเดียวนะคะ มันคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าดังนั้นข้อกอไก่นะคะ รบกวนทุกคนเติมคำว่าไฟฟ้าไปด้วยเนาะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเนาะเขาบอกว่าตอนที่เกิดบิ๊กแบงใหม่ๆใช่ไหมทุกคนใช่ไหมคะตอนแรกเนี่ยอุณหภูมิมันร้อนมากใช่ไหมแล้วมันก็จะมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเกิดขึ้น แต่เป็นคลื่นที่มันอยู่ในย่านที่เป็นพวกรังสีแกมมานะคะ คือพลังงานสูงใช่ไหมคะแต่ว่าพออยู่ไปเรื่อยๆ อย่างในปัจจุบันเนี่ยเรารู้ว่าเอกภพมันขยายตัวนะคะ ดังนั้นคลื่นมันก็จะเหมือนโดนยืดออกใช่ไหมคะดังนั้นมันก็จะพลังงานเริ่มไม่สูงและความยาวคลื่นเริ่มยาวขึ้นนะคะ แล้วมันดันมาตรงกับคลื่นไมโครเวฟนั่นเองเนาะดังนั้นไอ้คลื่นไมโครเวฟคืออะไรมันก็คือสิ่งที่หลงเหลือตั้งแต่เกิดบิ๊กแบงนั่นแหละแต่มันก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองนะคะดังนั้น 13 ตอบกอไก่ ข้อสุดท้ายนะคะธาตุที่พบมากที่สุดในเอกภพได้แก่ธาตุอะไรครูว่าข้อนี้ทุกคนน่าจะต้องตอบถูกแล้วใช่ไหมเหมือนครูมีการเฉลยไปที่ข้อใดข้อหนึ่งแล้วใช่ปะเมื่อตอนต้นเนาะก็คือธาตุที่พบมากที่สุดในเอกภพเกิดง่ายที่สุดใช่ไหมคะสารตั้งต้นของมันพวกควาร์กพวกอิเล็กตรอนมารวมกันเนี่ยก็เกิดเป็นตัวนี้ได้เลยอย่างง่ายๆ ก็คือธาตุไฮโดรเจนนั่นเองเนาะดังนั้นก็ต้องตอบขอไข่ใช่ไหมคะเขาไม่ได้ถามว่าธาตุใดที่พบมากที่สุดในโลกนะคำถามของเขาคือในเอกภพใช่ปะดังนั้นต้องตอบไฮโดรเจนใช่ไหมคะอันนี้นะคะก็คือเฉลยทั้งหมด 14 ข้อนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยไปทบทวนแล้วก็อย่าลืมเนาะตอบคำถามนะคะลงไปในชีตแล้วก็อัปโหลดชีตเนาะส่งตั้งแต่หน้าปกนะคะ จนถึงแบบฝึกหัดโอเคไหม ถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้นะคะ ใต้คลิปวิดีโอได้เดี๋ยวครูจะมาตอบให้เนาะสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะคะ ทุกคนก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ